ก่อนชมรายการ Reset ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก CBN Thailand นะครับ ถ้าอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น หรืออยากได้รับคำปรึกษา สามารถโทรหาเราได้ที่ 02 097 1900
ตื่นเต้นเร้าใจ ลุยไปกับเส้นทางสุดมัน ไม่มีใครหยุดคุณได้ สัมผัสความตื่นเต้นเร้าใจกับล่องแก่งที่มันที่สุดในภาคใต้ ครบทุกความมัน ทั้งโหน ทั้งลุย และล่อง มาปลดปล่อยความมันกับเราได้ที่นี่โฮซันนาราฟเจอร์
สมัยเด็กๆเนี่ย จะชอบโดนรังแก ด้วยความที่พ่อเราเนี่ยอยากปกป้องเราเขาบอกว่าโง่จังทำไมไม่สู้จากคำที่พ่อด่าคำที่พ่อว่าเราก็เลยกลายเป็นทำให้เราเป็นนิสัยที่ก้าวร้าวขึ้นช่วงชีวิต 18-19 เนี่ย ติดยาเสพติดหนักจนได้ลาออกจากร้านแล้วก็ไป เลิกยาเสพติด ด้วยความที่เราใช้ชีวิตประมาท เป็นหนี้บัตรเครดิต ทะเลาะกับเจ้านายเพื่อนร่วมงานแบบมองเราไม่ดีเจ้านายก็มองเราไม่ดีมีคืนหนึ่งตอนเรานั่งดูทีวีกับภรรยาก็ ไปเจอเป็นโฆษณาอะไรทักอย่างเนี่ยตอนที่เราดูละครเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตที่รู้จักพระเจ้าชีวิตจะถูกเปลี่ยนแปลงและ ชีวิตของเราจะดีขึ้น พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตผมได้จริงเหรอ ถ้าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมได้จริง ผมจะยอมเปลี่ยนศาสนาเลย ผมจะรับเชื่อพระเจ้า สวัสดีครับผม ยศกฤต ไตรขันธ์ครับชื่อเล่นชื่อเบนครับปัจจุบัน เป็นช่างประจำร้านดำรงยางยนต์ครับ ชีวิต ก่อนที่จะ เชื่อพระเจ้านะครับ สมัยก่อนก็คือผมอยู่ในครอบครัวที่ เป็นชาวนาที่ไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยอะไรมากมาย พอโตมาก็ จบ ประถม6นะฮะ เพราะว่าครอบครัวไม่มีเงินก็ต้องมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพมาทำงานที่ดำรงยางยนต์ สมัยเด็กๆเนี่ย จะชอบโดนรังแกด้วยความที่พ่อเราเนี่ยอยากปกป้องเราเขาบอกว่าโง่จังทำไมไม่สู้ เราก็เลยจากคำที่พ่อด่าคำที่พ่อว่าเราก็เลยกลายเป็นทำให้เราเป็นนิสัยที่เริ่มจะ ก้าวร้าวขึ้นเพื่อเอามาทดแทนที่เราด้อยที่ทำให้คนอื่นแบบกดขี่เราเราก็ต้องสู้ พอสู้ปุ๊บกลายเป็นนิสัยเราตอนนั้นเรากลับกลายเป็นนิสัยแบบก้าวร้าว นักเลง ช่วงชีวิต 18-19 เนี่ย ติด ยาเสพติดหนักจนได้ลาออกจากร้านแล้วก็ไป เลิกยาเสพติด แล้วก็วนลูปกลับมาเหมือนเดิมก็ใช้ชีวิตแบบเดิม ก็มีช่วงหนึ่งก็ออกจากร้านแล้วก็ไปขับแท็กซี่ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ พอเจอเศรษฐกิจไม่ดี ก็กลับมาทำงานที่เดิม กลับมาทำงานที่ร้านดำรงเหมือนเดิม อยู่มารอบที่2นี่ประมาณ5ปี ก็ได้มาเจอภรรยาทุกวันเนี่ยครับ ได้ตกลงปลงใจ อยู่ด้วยกันนะฮะ ชีวิตหลังจากแต่งงานก็ ชีวิตก็ ตกต่ำลงเพราะว่า ช่วงที่มีลูกชายคนโต ด้วยความที่เราใช้ชีวิตประมาท เป็นหนี้บัตรเครดิต ทะเลาะกับเจ้านายเพื่อนร่วมงานแบบมองเราไม่ดีเจ้านายก็มองเราไม่ดี มีคืนหนึ่งตอนเรานั่ง ดูทีวีกับภรรยาก็ ไปเจอเป็นโฆษณาอะไรทักอย่างเนี่ยตอนที่เราดูละครเนี่ยมีพี่บอยโกสิยพงษ์ เขาบอกว่าชีวิต ที่รู้จักพระเจ้าชีวิตจะถูกเปลี่ยนแปลงแล้ว ชีวิตของเราจะดีขึ้น ลงทะเบียนแล้วก็รับหนังสือ ผมก็ ลองดูก็เลยถามแฟนว่า ลอง ลงทะเบียนไปไหมก็แล้วเขาจะส่งหนังสือมาให้เราไหมก็พยายามจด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  แล้วก็เขียน ไปรษณีย์มาแล้วเขาก็ส่งหนังสือมาให้เรา จำได้ตอนนั้น หนังสือเล่มสีฟ้าๆนะฮะพลังแห่งชีวิต ก็เอามาอ่านแต่อ่านแล้วเราก็ไม่เข้าใจนะเขาจะมีแต่คำที่บอกว่าเขาแต่ละคนเขามาเชื่อแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็อ่านแล้วก็จบ วันหนึ่ง ที่ชีวิตเราแบบตกต่ำมาก เราก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเขาบอกว่าพระเจ้าดีนักหนาเนี่ย พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตผมได้จริงเหรอ ถ้าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมได้จริง ผมจะยอมเปลี่ยนศาสนาเลย ผมจะรับเชื่อพระเจ้า หลังจากนั้นมาประมาณ น่าจะไม่เกินเดือนหนึ่งนะ ชีวิตที่เป็นหนี้หรืออะไรหลายๆอย่าง เจ้านายที่ไม่รักเรา แปลกใจ เจ้านายมาพูดกับเราดี มาถามว่า ชีวิตเป็นไงมั่งลูกเป็นไงมั่ง ตอนนั้น ลูกชายคนโตเนี่ยนอนอยู่ ICU แล้วก็เลยเล่าเจ้านายบอกว่าเขายินดีจะช่วย หนี้บัตรเครดิตค่าใช้จ่าย ของลูกชาย ขาดเหลือเท่าไหร่ ก็บอก แล้วก็เลย แปลกใจว่า ชีวิต เราเปลี่ยนไปเราก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าที่เจ้านายเห็นใจเพราะ เราทำงานดีเว้ยเราเก่งเนี้ยยังไม่ได้หันกลับมามองพระเจ้า ก็ยังใช้ชีวิต เหมือนเดิมผ่านไป10 กว่าปี ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆหนี้บัตรเครดิตก็ใช้หมดนะฮะ ลูกชายก็ โตขึ้นเรื่อยๆ การงานก็ดีขึ้นชีวิตก็ มีความสุขมากขึ้น โดยที่พระเจ้าอวยพรที่โดยที่เราไม่รู้ แล้วก็มาพีคอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโควิดใช้ชีวิตเละเหมือนเดิมเลย แล้วสุดท้ายก็คือครอบครัวเรา ทะเลาะกันกับแฟนบ่อย นะฮะจนถึงขั้นจะ เลิกกัน ด้วยความที่เราอาจจะใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้ใส่ใจครอบครัว มีเวลาให้กับเพื่อนมากกว่ามีเวลาให้กับสังคม เที่ยวกินเหล้า แล้วก็เมาคุยเรื่องไม่ดีอะไรประมาณนี้ คุยกับเรื่องผู้หญิงคุยกับเรื่องแบบนักเลงอะไรพวกนี้นะฮะชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรที่จะ มีเวลาที่จะสอนลูกมีเวลาที่จะ อยู่กับครอบครัว จนลูกชายคนโตอยู่ประมาณ11 ขวบนะฮะ11 จะ12เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเกเรเรื่องอะไรพวกนี้แล้วผมก็ต้องทะเลาะกับแฟนบ่อยๆเพราะว่าแฟนเขาจะชอบ โวยวายแล้วก็ด่าลูกแล้วก็ว่าลูกแต่เราก็พยายามห้ามด้วยความที่ว่าเรารู้ว่านิสัยผู้ชายจะเป็นประมาณไหน แต่เราก็มองว่า ชอบเฉยเลยว่ามันเป็นเหมือนเรา แต่พอโตมาอีกอ้าวปัญหามาหนักกว่าเก่า ปัญหาเรื่อง นิสัยลูกเราก้าวร้าวขึ้นนะฮะไม่ค่อยฟังแม่ แล้วก็ช่วงนั้นเราก็ แอบไปมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยนะฮะ พีคสุดก็คือเลิกกันไปรอบหนึ่ง เลิกกันโดยที่แยกกันอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ทะเลาะกันรุนแรงมาก ของเขาไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะฮะแต่เขามีปัญหาเรื่องการพนันหรืออะไรพวกนี้เข้ามาทำให้เรา ถึงขั้นจะหย่าร้างกัน โดยที่ลูกชายคนโตเนี่ยอยู่กับผม แล้วก็สุดท้ายก็ แล้วก็ลองให้อภัยเขาสักครั้งหนึ่ง แล้วอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่ผมทำงานอยู่เนี่ย ก็มีกลุ่มคริสเตียนที่ไปประกาศเขาก็มา แจกใบปลิว เรื่องประกาศเรื่องพระเยซู ผมก็ทำงานอยู่ แต่คนที่ ไม่ได้ทำงานอยู่เนี่ย เขาก็ไปแจกแต่ผมก็มอง เขาว่าเขาจะเข้ามาหาเราหรือเปล่า ด้วยความที่ใจเรา ก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเราลืมอะไรไปไหมผมคิดอยู่เสมอนะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เราหรือเปล่าก่อนหน้านี้แต่เราไม่ได้หันกลับมามองหรือเปล่าเรายังไม่เชื่อว่าพระเจ้าช่วยเรา ผมยังเชื่อว่าผมทำดีด้วยตัวเองแล้วเจ้านายเห็นคุณค่าของเราผ่านไปอีก แปลกใจมากอีกอาทิตย์หนึ่ง กลุ่มคริสเตียนมาอีกละ ผมงงเอ้าทำไมคริสเตียนมาบ่อยจังช่วงนี้ แต่เขาก็เดินเข้าไปหาคนอื่นนะวันนั้นผมไม่ได้ทำงาน ผมก็นั่งอยู่ที่หน้าร้าน ลูกน้องประมาณ 6-7 คน เขาแจกหมดเลย แต่เขาไม่เดินมาแจกหนังสือให้ผมผมก็แปลกใจเอ้า ใช่พระเจ้ามาลองใจเราหรือเปล่าผมก็เลยกลับไปฉุกคิดว่าอ๋อก่อนหน้านี้ก่อนที่10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย เราได้ไปขอพระเจ้าไว้ ว่าชีวิตเราเนี่ย ดีขึ้นแล้วเราจะเปลี่ยนแปลง แล้วจะไปรับเชื่อแล้วเปลี่ยนศาสนา วันนั้นก็นอนคิดทั้งคืน เรื่องของพระเจ้า วนเวียนอยู่ในหัวตลอด คิดว่าเอ๊ะชีวิตเราที่เป็นแบบนี้เนี่ยเพราะอะไร ตื่นเช้ามาวันนั้นผมก็เลย มาปรึกษากับแฟนผมเขาบอกใช่มีคริสเตียนจริงๆ ก็เดินเข้ามาหาเขา ผมก็เลยบอกว่าเธอจำได้ไหม10 ปีที่แล้วอ่ะที่ เคยลั่นวาจาไว้ว่าถ้าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิต ครอบครัวเรา ผมจะเปลี่ยนศาสนานะไปรับเชื่อเธอจะมีขัดข้องไหม เขาบอกว่า ถ้าทำแล้ว ดี ทำแล้ว สบายใจ ก็ลองดู หลังจากนั้นผมก็ลองอธิษฐานดูผมก็นึกในใจก็เหมือนอธิษฐานว่า ถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ย ช่วยดลใจให้ผมหน่อยว่า ผมจะไปในทิศทางไหน สักพักหนึ่งมือถือเนี่ยสั่นขึ้นมา โดยข้อความอะไรไม่รู้ ผมก็เลยเอ๊ะเราก็มีมือถืออยู่แล้วเนาะ ทุกวันนี้ อะไรก็หาได้ด้วยมือถือ ทำไมเราไม่ search ดู ว่าคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วเป็นยังไงเปลี่ยนศาสนาต้องทำตัวยังไงต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไง ผมก็เลย search Google เลยครับก็ไปเจอที่ชอบก็คือ รายการ CGN ผมก็เลยเข้าไปดูหลายๆสคริปต์ นะที่เขามีคำพยาน แล้วหลังจากคลิปจบเขาก็บอกว่าสนใจเรื่องพระเจ้าให้กดติดตามแล้วก็ add ไลน์ ผมก็ตัดสินใจเลย กดแล้วก็ add ไลน์ไปเลย สักพักก็จะมีคนตอบแอดมินตอบมา คุณสนใจเรื่องพระเจ้าใช่ไหม ผมก็ตอบว่าครับ พร้อมจะ อธิษฐานรับ เชื่อไหม เขาก็ส่ง วิดีโอมาวิดีโอ แล้วเราก็ หลับตาแล้ว อธิษฐานตามแล้วก็รับเชื่ออาเมนเลย วันนั้นยังไม่ได้เข้าโบสถ์นะฮะเขาก็บอกว่าคุณ มีโบสถ์ อยู่หรือยังมีรู้จักโบสถ์ไหม จริงๆผมรู้อยู่แล้วนะฮะว่าแถวใกล้ๆที่ทำงานเนี่ยมีโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งชื่อคริสตจักรไมตรีจิตนะ ด้วยความที่เรา ยังไม่กล้าด้วยความที่เรากลัว ว่าเราต้องทำตัวยังไงกลัว หลายอย่างนะฮะเพราะว่าเราเข้าไปเนี่ยหนึ่งแหละเพื่อนร่วมงานสองเจ้านาย สามญาติพี่น้องเราจะแอนตี้เราไหมจะ ดูถูกเราไหม จะหาว่าเราเป็น พวกบ้างมงายหรือเปล่า เราก็เลยอยู่เงียบๆก่อนแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ถ้าพระเจ้าจะให้ผมไปอยู่ไหนก็ขอพระเจ้าจัดเตรียม แอดมินก็บอกว่าเขาจะหาโบสถ์ให้ ผ่านไปประมาณสัก4 หรือ 5 วันเขาก็เขียนมาถามอีกทีนึงว่า มีคนติดต่อกลับมาหรือยังได้โบสถ์ อยู่หรือยังเขาบอก ผมก็จะบอกยังครับเขาก็บอกเดี๋ยวจะตามให้นะคะ ช่วงนั้นก็คือวันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหนก็คือไปรับจ้าง พวกทาสีไปทำไฟฟ้าอะไรกับเพื่อนๆนะฮะ ตอนที่ไปทำงาน เราก็ยังอธิษฐานนะเริ่มอธิษฐานว่าขอข้าพเจ้า ชี้นำข้าพระองค์ด้วย ให้ไป อยู่ในโบสถ์ที่ ไม่ต้องใหญ่ ขอให้เป็นโบสถ์ที่ อบอุ่น ผ่านมาหลังจากนั้นประมาณ3 วันนะฮะ ก็ มีอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์สมศักดิ์ ส่งข้อความมานะฮะบอกว่าติดต่อจาก โบสถ์สวนมะลิ นะฮะมาจาก รายการ CGN แนะนำมาเขาบอกว่า เชิญ มานมัสการที่โบสถ์ในวันอาทิตย์นะครับอีกอาทิตย์หนึ่งผมก็เลย จำได้น่าจะวัน อาทิตย์ ของเดือนตุลา ผมก็ไป ตั้งแต่9 โมง ผมอยู่แถวนั้นมาเนี่ย30 ปี โบสถ์สวนมะลิเนี่ยผมขับวนอยู่ประมาณ5 รอบ ไม่เจอโบสถ์ <laughs> พระเจ้าพระเจ้า ผมลองมาหลายรอบขี่วนไปวนมาวนไปวนมาผมก็ดู GPS ที่เขาส่งมาให้นะมันเหมือนจะใช่ตรงนี้ แล้วก็บอก ตรงนี้แล้วมาซอยยุคคน2แล้วโบสถ์มันน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ขี่เลยไป อีกรอบนึง GPS ก็ให้วนมา เหมือนในใจเราอะลังเลลังเลแล้วเอานะ ยังไงก็ต้องลองดูผมก็ ขี่มาขี่ช้า ช้าลงช้าลงโอ้โบสถ์อยู่นี่ใกล้ๆนิดเดียวเองผมเลยประมาณ 5-6 รอบชั่วโมงหนึ่ง ผมเข้าโบสถ์ไปปุ๊บผมก็เจออีคนหนึ่งนะฮะเขาบอกมาทำอะไร อ๋อมาหาอาจารย์ครับมาอาจารย์ สมศักดิ์ บอกมาทำไมเวลานี้เขาบอก <laughs> เขาจะจบแล้วมั้งผมบอกผมไม่รู้ครับผมเป็นคนใหม่ผมไม่รู้เรื่องเลยเขาบอกอยู่ข้างบนโน่นผมก็เลยขึ้นเข้าไป ผมก็เลยขึ้นไป ข้างบน ไปเจออาจารย์สมศักดิ์แกเทศนาอยู่พอดี ช่วงที่แกเทศนาเนี่ย รู้สึกแบบ ไม่เคยได้ยินอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน วันนั้นก็คือ อาจารย์สมศักดิ์ได้แนะนำตัวนะฮะทุกคนก็ มา ทำความรู้จักกับเรารู้สึก เหมือนได้ชีวิตใหม่ เหมือนได้บ้านใหม่ เหมือนได้ พี่น้องใหม่ โดยที่เราก็อยู่กับ สังคมแบบ ไม่ใช่คริสเตียนเนาะ แต่พอมาอยู่ตรงนี้แล้วเรารู้สึก ได้บ้านหลังใหม่ที่ เป็นบ้านที่เล็ก แต่ทุกคน เข้าใจเราใส่ใจเราไม่ได้ดูเลยว่าเราเป็นคนแบบ ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย หลังจากนั้นก็ ไปนมัสการแล้วก็พาครอบครัวไป ทุกวันอาทิตย์ ได้เรียนพระคัมภีร์นะ ได้รู้จักการนมัสการ รู้จักการอธิษฐานแล้วก็ได้รับเชื่อจริงๆจังๆ หลังที่รับเชื่อแล้วก็ชีวิต มีการเปลี่ยนแปลง ที่ได้รับพระพรก็คือก่อนหน้านี้ที่เล่าว่าผม มีภรรยาอีกคนหนึ่ง ภรรยาที่อยู่ทุกวันนี้เขาก็รู้นะฮะว่าผมมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง หลังจากนั้นที่ผมรับเชื่อแล้วที่ผมได้เรียนพระคัมภีร์แล้ว ผมก็ได้ รู้ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด แล้วผมก็ได้อธิษฐานนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็คือ ผมก็ พยายามบอกเลิกเขาหลายรอบแล้วเนาะเขาก็ไม่ยอมเลิกเขาก็บอกว่า ถ้าเราไม่ตายจากกันไปก่อนเขาก็ไม่มีทางเลิกจากผมได้เพราะว่าเขารักผมมาก เขาบอกว่าอย่างนี้ ผมก็เลยอธิษฐานทุกวันเลยอธิษฐานว่า พระเจ้า ลูกไม่อยากทำบาปอีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่ผมรับเชื่อแล้วผมก็ ไม่ได้คิด ที่จะกลับไปอยู่แล้วนะฮะแต่ผมก็บอกว่า ขอพระเจ้าช่วยน้องเขาด้วย ให้น้องเขาอ่ะ ได้ไปเจอชีวิตใหม่ ไปเจอคนที่ดีๆมีชีวิตที่ดีกว่า ชีวิตที่เป็นแบบนี้ สมัยก่อนเราก็อาจจะไปพูดให้สัญญากับเขาเนาะว่าเราจะเลิกกับแฟนแล้วก็ไปอยู่กับเขา เขาก็คงมีความหวัง ผ่านไปประมาณสัก6 หรือ 7 เดือนนี่แหละครับ เขาก็โทรศัพท์มาหา เขาก็บอกว่าพี่ ขอปรึกษาอะไรหน่อยได้ไหมอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งโวยวายนะ มีคนมาขอน้องนะ เขาจะมาขอน้องแต่งงาน พี่ให้อภัยน้องได้ไหม บอกจริงเหรอผมบอก อ๋อได้สิได้ผมก็บอกโอ้ ยินดีด้วยนะขอให้เธอได้เจอแต่คนดีๆแต่ในใจเรานึกขึ้นมาได้โอ้โห พระเจ้าจะเตรียมมาก เพราะว่าเราอะ พยายามจะบอกเลิกเขา หลายรอบแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมเลิก ผมก็ไปเล่าให้รุ่นพี่คนหนึ่งที่ก็เป็นคริสเตียนฟัง เขาบอกใช่ พระเจ้าจัดเตรียมจริงๆ พระเจ้าเปลี่ยนแปลงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องลูกชายคนโตนะครับก่อนหน้านี้เขาจะเป็นเด็กเกเรติดเพื่อนไปโบสถ์ครั้งแรกเนี่ยเขาจะไม่ยอมขึ้นไปที่ห้องนมัสการเลยครับเขาจะนั่งอินดี้แล้วก็นั่งแบบ อยู่คนเดียวใครมาปุ๊บก็หัวมุดอยู่กับโทรศัพท์นะฮะก็จะไม่สนใจสิ่งรอบข้างว่าใครจะพูดอะไรอะไรยังไง มีวันหนึ่งนะฮะ มีตำรวจมาหาที่บ้านนะฮะ เขาบอกว่า ตรวจปัสสาวะลูกชายเจอสารเสพติด ผมบอกเอาแล้ว ผมก็เอะใจอยู่ว่าเพราะว่าหลังๆเขาแปลกๆก้าวร้าวขึ้นโวยวายกับแม่เขาเยอะขึ้นก้าวร้าวขึ้นหนักกว่าเก่า ผมก็เลยไปที่โรงพัก ตำรวจก็บอกว่าต้องส่งไปบำบัดนะ คุณพ่อบอกไม่เป็นไร เรื่องนี้ก็จะอยู่ใน การบำบัดมากกว่าเพราะว่าเด็กเขายังอายุน้อยนะฮะก็วันที่2เขาเลยนัด ให้ไป ที่กระทรวงสาธารณสุข ใกล้ๆบ้าน ก็ไปเจอจิตเวช คุณหมอก็เลย สัมภาษณ์เขาประมาณชั่วโมงหนึ่ง เขาก็เลยมาคุยกับ ผมกับภรรยาว่า ลูกชายมีภาวะเป็นโรคซึมเศร้า อาจจะ คิดสั้น หมอก็เลยคุยเรื่องหาทางออกว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย อาจจะ ภาวะ เคมีในสมองหรือว่า ภาวะสิ่งแวดล้อม ครอบครัว ผมก็รู้แล้วว่าอ๋อ ใช่สิ่งที่เราเคยทำไม่ดีกับลูก ที่เขาเห็นครอบครัวเราทะเลาะกันปัญหาเรื่อง โรงเรียนที่เขาเข้าไปเรียนแล้วเขาเรียนไม่เข้าใจ โดนเพื่อนบูลลี่มาเนี่ย เข้ามาปรึกษา แม่ แม่เขาก็ ไม่ค่อยรับฟังหรือรับฟังเขาก็ไม่เข้าใจแบบชีวิตวัยรุ่นเขาก็บอกว่าหาว่าลูกชายเนี่ย หาแต่เรื่อง อะไรประมาณนี้ ก็ทำให้เขาแบบ น้อยใจแล้วก็เพื่อน คือทางออกที่ดีสำหรับชีวิตวัยรุ่นเนาะ เพราะเขาบอกเพื่อนยอมรับฟังทุกอย่าง เขาก็เคยเลยหลงผิดไป ลองยาเสพติด ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะหลังจากนั้นมาก็ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ ได้รับการรักษานะไปเจอหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอก็ให้ยาโรคเครียดมานะฮะให้เขาทานทุกวัน แล้วก็ทุกวันนี้เขา ไปเรียนต่อ หลังจากที่เขาจะดึงดันแบบไม่เรียนนะฮะ เขาก็ไปเรียนต่อ แล้วก็ ตั้งใจเรียนมากขึ้น ทุกวันนี้กลับตรงเวลาถึงจะเลท เวลาจะคบเพื่อนเขาก็จะพามาให้เราเห็น เหมือนพระเจ้าสอนเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนี้เขาเข้าร่วมนมัสการเกือบทุกกิจกรรม แล้วก็เข้ากับเพื่อนๆในโบสถ์ได้ดีขึ้น นิสัยเขาก็เปลี่ยนแปลงขึ้นไปเยอะครับเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนที่พูดจาดีขึ้น ไม่โวยวายไม่ก้าวร้าวเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนภรรยา จากที่เขาไม่เคยรับฟังลูกเขาเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนที่หลังๆเขาก็ ดีขึ้นพูดกับลูกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง พระเจ้าจัดเตรียมชีวิตของผมก็คือของผมเนี่ย ทุกคนก็จะรู้สมัยก่อนเนี่ย รอบข้าง ร้านเนี่ยเขาจะรู้ว่าผมเนี่ยอันดับหนึ่งของเรื่อง เสียงดังขี้โวยวายตอนทุกวันนี้เขาบอกทำไมทุกวันนี้เงียบจังเลย <laughs> ไม่ได้ยินเสียงผมตะโกนโวยวายหน้าตลาดแล้ว เพราะว่าร้านของผมเนี่ยมันจะตรงข้ามตลาดวงเวียน22นะตลาดเขาจะรู้กิตติศัพท์ของผมมาหลายสิบปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ ขอบคุณพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะฮะ ทุกคนก็เห็นว่าผมเปลี่ยนไปเยอะ เลิกหมดเลยบุหรี่เหล้าอะไรพวกนี้ผมไม่ยุ่งทุกคนก็เห็นว่า เอ๊ะทำไมคนคนนี้เปลี่ยนไป สมัยก่อนเลิกงานพอผมก็จะปาร์ตี้อยู่หน้าบ้านพักนะฮะ ทุกวันนี้ลูกน้องก็จะเห็นว่าหรือว่าคนข้างๆก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ทานเหล้าแล้ว ชีวิตของเรา พระเจ้า reset ครอบครัวผมให้มีความสุขมากขึ้นนะฮะ เราไม่ได้ทะเลาะกันทุกวันนี้ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนคำว่าทะเลาะเนี่ยก็คือคุยกันด้วยเหตุผล แล้วก็รักกันมากขึ้น รักเพื่อนร่วมงาน รักเจ้านาย ผมก็พยายามให้เขารู้จักกับพระเจ้าเนาะก็ว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงพระเจ้าดียังไง ก็ ให้ดูผ่านชีวิตของผม ก็มีคนพูดหลายคนครับ เพื่อนร่วมงานก็พูด เบนดีขึ้นจริงๆนะ ผมบอกว่าคนบางคนที่ไม่ได้รับเชื่อ เขาอาจจะไม่เชื่อ แต่คนที่เห็นผมแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่มีอคติเนาะ ถ้าเขามองเห็นผมผ่านชีวิตที่ผมทำเนี่ย ผมว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงผม พระเจ้าต้องเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกๆคนที่มีความเชื่อขอให้พระเจ้าเติมเต็มสิ่งที่เราเชื่อเพราะว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคน ครับผม สวัสดีครับ
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังหรือพูดคุย โทรหาเราได้ที่ 02 097 1900 หรือ Inbox ที่ CBN Thailand